แหมไอ้กระพงมารอกินลูกปลาหมอคางดำละสิท่า แต่เขาว่าคืนนี้พวกเองไม่รอดข้าแน่วะ เป็นยังไงบ้างไอ้สมตุ๋ย
เออ นั่นน่ะสิ เห็นเขาว่าไอ้คางดำมันมาระบาดแถวบ้านเรานี่
แบบนี้พวกเราต้องเอามาทำกับแกล้มใช่ไหมลูกพี่สมเทก
โอ้ย ว่าแล้วก็อยากกินปลาย่างอยู่พอดีละนะ ป่านนี้ลุงอ้วนน่าจะมาแล้วนะ อุตส่าห์ไปวางข่ายเอาไว้
ตาข้องไม่มีปลาสักตัวอย่าบอกนะว่ารอให้ข้าไปเก็บปลานะ
โอ้ยลุงอ้วนก็ลุงมาระดับตำนานนี่นะ ก็ต้องรอกันหน่อยสิ
นั่นน่ะสิระดับนักหาปลาในตำนานด้วย พ่อเองไม่ต้องมายกยอข้าหรอกนะเดี๋ยวข้าก็ไปเก็บแล้วล่ะ ไปเว้ยสมตุ๋ย นี่มันไอหมอคางดำนี้เอาแล้วไหนล่ะตะข้องใส่ปลาไอ้สมตุ๋ยรีบไปเอามาสิไปตามพวกสองสมมาด้วยนะเว้ยรู้เรื่องหรือเพ่ ข้าไม่ยอมหนาวก้นคนเดียวหรอกเว้ย ปลาหมอมาตำตูดหรือไงวะ ลงมาแล้วก็ช่วยกันมาปลดปลาเร็ว
เอาลุงอ้วนปลดปลดปลาอะไรเล่าพวกข้ายังอยู่บนฝั่งนี่เลยเอาแล้วไม่ใช่พวกเองเหรอวะเนี่ยโอ้ยพวกข้าเพิ่งจะมาถึงเนี่ยนะจริงไม่สมตุ๋ย
นั่นน่ะสิลูกเพ่ ข้าเห็นอะไรแบบๆเนี่ย ผีหลอก
เอ็งร้องอะไรของเอ็งวะไอ้สมนาค
มาเมื่อกี้นะข้าเห็นอะไรก็ไม่รู้หน้าตามันดำๆนะ
เอ็งไม่ต้องหาเรื่องหรอกนะยังไงก็ต้องลงไปอยู่ดีแหมหน้าดำคางดำสงสัยจะเอามุกปลาหมอมาเล่นละสิท่าเฮ้ยพอเอ็งสามคนจะยืนคุยกันอีกนานไหมนั่นน่ะลงมาช่วยขับรถปลาก่อนเร็ว
ในขณะที่ทั้งสามกำลังไล่เก็บปลาหรือว่าปลดปลาออกจากตาข่ายก็ถึงคราวที่ไอ้สมตุ๋ยจะได้เห็นผีตนนั้นบ้างแต่ทว่ามันไม่ได้ปริปากพูดใดๆ
ไอ้สมตุ๋ยโว้ยไอ้ยืนทำอะไรนั่นนะ
นั่นน่ะสิ ยืนนิ่งๆระวังปลาหมอจะตอดไข่เอานะโว้ย
เอ็งก็คิดได้นะไอ้สมนาค เฮ้ยไอ้สมตุ๋ยไม่หือไม่อือเลยนะโว้ยเพราะข้าเก็บปลากันหมดแล้วเนี่ยไอ้จะขึ้นไหม
เร็วสิโว้ยข้าอยากกินปลาเผาแล้วเนี่ยว่าไปแล้วก็แปลกนะปลาที่นี่ทำไมมันอ้วนจังหรือว่ามันกินอะไร สิ้นเสียงคำพูดของลุงอ้วนไอ้สมตุ๋ยมันก็ได้หันมายิ้มก่อนที่มันจะได้ชี้ไปที่ในน้ำแล้วก็เดินตามไปที่จุดนั้น
มันจะไปไหนของมันวะนั่นนะ
นั่นน่ะสิลูกพี่แปลกๆนะ
ไม่เข้าท่าเลยไอ้สมนารีบไปช่วยมันเร็ว
ว่าแต่มันเมาค้างหรือเปล่าล่ะเนี่ย ทั้งลุงอ้วนและไอ้สมหน้าก็ได้พยุงร่างของไอ้สมตุ๋ยขึ้นมา
โอ้ยตกใจหมดเลยไอ้สมตุ๋ยเอ็งเล่นอะไรของเอ็งวะเนี่ย
เล่นอะไรแล้วลูกเพจ
ว่าแต่อะไรมันชนขาข้าเนี่ย โอ้ยตกใจหมดที่แท้ก็กิ่งไม้นี่เอง เอาแล้วอะไรมันลอยขึ้นมาล่ะเนี่ย
เมื่อพี่สมถึกเอื้อมไปหยิบกิ่งไม้แล้วก็สวะที่อยู่ใต้น้ำสิ่งที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้ก็ได้โผล่ขึ้นมาทั้งหมดจึงได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่ได้เห็นก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งที่ผีกำลังจะบอกว่ามีศพของตนอยู่ใต้น้ำ
มาติดอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
ข้าว่าตั้งแต่ไอ้ปลาหมอคางดำมันยังผอมน่ะล่ะแล้วคนนี้เอาไงต่อล่ะลูกพี่
โอ้ยเขาอยากให้เราเอาขึ้นเราก็เอาขึ้นสิ
ภาพเหตุการณ์ของชายคนนี้ก่อนจะเสียชีวิตได้มานั่งดื่มเหล้าที่ลำธารก่อนจะลงไปดับร้อนในแม่น้ำผลก็คือได้ดับชีวิตลงไปด้วย จมหายไปได้ประมาณ 24 ชั่วโมงร่างก็ค่อยๆลอยอืดขึ้นมา และด้วยแรงลมและกระแสน้ำก็ได้พัดพาเอาร่างของคนตายพลิกคว่ำพลิกหงายไปเรื่อยส่วนของใบหน้าและคางก็ได้สัมผัสเอาแสงแดดเข้าไปเต็มๆจึงได้มีสภาพกลายเป็นผีคางดำและก็ได้ถูกกระแสน้ำพัดวนเข้าไปติดกับกิ่งไม้จึงไม่มีใครพบเห็นศพเมื่อคณะสามสมและลุงอ้วนได้นำศพขึ้นไปแล้ววิญญาณของผีคางดำก็ได้โผล่มา หลวงพ่อท่านไปโน่นแล้วว่าแต่เอ็งไม่กลับบ้านใช่ไหมให้สมถึกเอ้ย
โอ้ยกลับสิเอานี่ตะเกียงหลวงวินาศถ้าสว่างอะไรก็ไม่น่ากลัวจริงไหมเล่าเข้าไปละ
ถ้าข้ากลัวผีคงไม่เป็นสับปะเลอหรอกโอ้ย หลังจากที่จัดการกับร่างที่ไร้วิญญาณของชายนิรนามก็ถึงเวลาที่จะได้ไปอัญเชิญวิญญาณจะได้ไม่เที่ยวโผล่ออกมาให้คนเห็นรีบกลับไปที่วัดกันเถิดหลวงตาเห็นว่าพวกสามสมจะเอาของมาถวายเพลหวังว่าคงไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นไปหลายเดือน ชาวบ้านก็ได้เริ่มกลับมาหาปูหาปลากันตามปกติ และไม่ปรากฏว่ามีใครได้พบเห็นผีคางดำอีกเลย สำหรับวันนี้ผมได้แหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
Wow!
What? Oh no!
Got him!
Oh no! What?
Oh, hell no!
Wow!
Huh? What?
Wow!
Yahoo! Oh no!
Wow!
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการ จงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ